ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมเด้อทุกทุกท่านนะครับผม ท่านผู้ชมครับวันนี้หนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับมาอยู่เจ้าแม่ตะเคียนยายลำตะคองนะครับ ก็วันนี้มาผู้เดียวคือเก่านะครับเพราะว่ามาวินเพิ่นกับป้าต้อยบ่ได้มาเนาะกับ อ่าบ้าวแพ็กเพราะว่าบ้าวแพ็กนี่ไปอุบลนะครับมาวินไปส่งบ้าวแพ็กอยู่อุบลนะครับผมเนาะ อ่ามื้อนี้ก็ผมก็ได้ มาหม่องนี้เพราะว่าผมมาทำธุระยุ่งเทพนํ ผมก็ได้มา เลยมาหม่องนี้บ่มาขอหม่องนี้บ่ได้ครับผมท่านผู้ชม ต้องมาขอครับกับ เจ้าแม่ตะเคียนยายลำตะคองนะครับ มาขอโชคขอลาภเพิ่นกันงวดงวดนี้เนาะนี่เห็นปะ ยายลำตะคองนะครับอ่า เพราะว่าส่วนใหญ่ที่ผมมาผมก็มากับกลางคืนเนาะแต่วันนี้ผมมากลางวันครับอ่า มาในรูปแบบกลางวัน มาขอโชคขอลาภกันงวดงวดนี้ นะครับท่านผู้ชมเนาะอ่า นี่ท่านผู้ชม เห็นปะ เดี๋ยวบ่แน่ด้วยครับมื้อนี้อาจจะรูปแป้ง ไม่แน่ครับวันนี้ครับผมอาจจะรูปแป้งให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน งวดงวดนี้นะครับ โอ้ ถ้าเบิ่งกลางเว้นไม่เกินไข่ใหญ่เนาะ นี่ไหมท่านผู้ชม บ่แม่นว่ามีจะแม่ตะเคียน มีใหม่บ่แม่นว่าบ่แม่นว่ามีสำนีเด้พุ่น มองทางพุ่นก็มีพุ่นพุ่นเดี๋ยวก็สิซูมไปเบิ่ง พุ่นทางพุ่นก็มีเด้ เพราะมันเป็นเศษเป็นหยังเป็นตอยเป็น หลายๆต้นไหมมีแต่ต้นไม้จะไม่ตะเคียนทั้งนั้นเลยแต่งวดที่แล้วที่ผมมาเนี่ยมัน อ่า ที่ผมขึ้นตัวเลขเนาะที่บอกว่า หนึ่งหกศูนย์หรือเจ็ดหกศูนย์ท่านผู้ชม อ่าจะเป็นแถวๆนั้นนะนะครับเขาหนึ่งหกหกหนึ่งนะครับ โอ้โหคาบงูครับผม คอยมาตึ๊บขอยก็เห็นปั๊บโหลด คาบงู เสียวเนี่ยบางทีอ่ะ เสียวนะ นะครับ ไป ผมว่า ไปกราบไปขอบอกกล่าว กับเจ้าแม่ตะเคียน ยายลำตะคองกันดีกว่านะครับ บ่แน่หึเดี๋ยวกินท่านผู้ชมเดี๋ยวนะ ผมได้กินกินพัดมาหาผมใส่ อ่าจมูกดังตำตึ้งมาหนึ่ง โอ้ กลิ่นแรงนะครับไม่เป็นไรครับผมรู้เลยครับเป็นกลิ่นเหมือนวันนั้นครับ ผมมีความรู้สึกได้ว่า เจ้าแม่มาหาผมครับ เดี๋ยวผมอาจจะดูแปลงฟังท่านผมเลยเดี๋ยวเบิ่งก่อน นะครับมีความรู้สึกว่าเจ้าแม่มาหาผม ได้กลิ่นแล้วนะครับ อ่ะโอเคโอเคไปท่านผู้ชมไปเดี๋ยวไปขอนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ ทุกทุกท่านเลยเด้อนะครับท่านผู้ชม นะครับ หนึ่งสองสาม สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ ทุกทุกท่านนะครับผม ก็วันนี้มาในรูปแบบกลางวันแต่ว่าอากาศร้อนเด้ นะครับ อ่าอากาศอากาศร้อนนะครับท่านผู้ชม ร้อนมากๆเด้อมื้อนี้ นะครับมื้อนี้ มาลุยเดียวมาทำธุระในกรุงเทพนำ ก็เลยเดี๋ยวไปถ่ายโซนแถวๆกรุงเทพนำครับท่านผู้ชม อ่าถ่ายทั้งลืออาอาสมฤาษีเนน วัดสว่างอารมณ์ที่ผมลงคลิปไปเนาะ แล้วก็อะไรล่ะ น้องกุมารทับทิม นะครับอ่ากุมารน้อยน้องทับทิม นะครับ อ่าที่ได้ลงลงคลิปไปให้เบิ้ง นะครับ คนลุกอีหลีท่านผู้ชมนะครับ อ่า มื่อนี้ข่อยมาไหว มาหา แม่ยายลำตะคองเพราะว่า มันเป็นทางผ่านเฮาเนาะถ้าเฮาบ่แวะมาหาเพิ่นนี่เพิ่นสิจังไดบุ อ่านะครับก็ต้องแวะมาหาเพิ่น นะครับเดี๋ยวมื้อนี้นี่ผมว่า จะลูบแป้งให้ดูสักจุดนะครับ อ่า จะลูบแป้งให้ดูสักจุดหนึ่ง เดี๋ยวมากราบมาไหว้พร้อมกันกับแม่ตะเคียนยายลำตะคองนะครับ ปึ๊บ แป๊บหนึ่งนะครับ ร้อนนะอากาศอย่างร้อนเลยท่านผู้ชม แต่ว่าลำตะคองนี่น่าน่ามาเที่ยวดิ ทำไมถึงบอกว่าน่ามาเที่ยว เห็นแม่น้ำไหมท่านผู้ชมเอาเต็นท์มากางนอนไหม อีหลีเด้ เอามากางนอนกลางอย่างนี้ผมว่าโอเคเด้ อ่ะคอยเริ่มจับเลขถูก อ่ะแม่เด้อลูกหลานมาขอโชคขอลาภกัน งวดงวดนี้แหละแม่งวดวันที่สิบหกพฤษภาคมนี้พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกหกสิบเจ็ดนี่เด้อแม่เด้อ ข่อยมักสิว่าหกสิบหกจักเป็นหยังบ่พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อแม่เด้อ อ่าลูกหลานสิขอแม่กันนี่แหละมื้อนี้ลูกหลานที่รูปแป้งพร้อม ให้ท่านผู้ชมไปได้เบิ่งกัน ให้เข้าสามตัวตรงๆเด้อแม่เด้อ แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวยังจุดเลขทูบเนาะไหวเพิ่นก่อน ก้าวเพิ่น ร้อนจริงๆนะครับท่านผู้ชมประมาณผมว่า น่าจะราวสี่สิบกว่าองศา ลมถึงถึงจะมีลมแต่ก็ไม่ใช่ว่าลมเย็นนะลมร้อน นะครับ นะครับท่านผู้ชม เมื่อกี้เนี่ยผมกำลังจะจุดธูปไหว้เนาะ พอดีกล้องมันตัดผมก็เลยผมก็เลยไหว้ไปเรียบร้อยจนเขย่าเซียมซีเรียบร้อย จนไม่รู้ว่ากล้องตัดตอนไหนนะครับก็คือพูดง่ายๆผม ได้ไหว้แล้วก็ได้เขย่าเซียมซีเป็นที่เรียบร้อย แล้วนะครับอ่าได้ไหว้เป็นที่แล้วก็เขย่าเซียมซีเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือเลขเซียมซีที่ผมเขย่าเมื่อกี้เนี่ยผมได้มาหกหกสองหรือเก้าเก้าสองนะครับแต่เลขธูปเดี๋ยวมาส่องกันตอนนี้เลยนะครับโอเคครับผมไปครับ นะครับท่านผู้ชมเด้อ นะครับ ก็เลขนี่ผมผมจุดไว้เรียบร้อยแล้วแม้จนผมเขย่าเซียมซีแม้โอ้ยกล้องตัดตะกอนไปที่นี่เอามาเบิ่งกันเลยครับผม เลขธูปนะครับได้มาสองเจ็ดห้านะครับผมนะสองเจ็ดห้านะครับขอให้โชคดีเฮงๆรวยกันสุขุสุขคนเด้อ กับเจ้าแม่ตะเคียนยายลำตะคองครับ อ่ะ ก็สองเจ็ดห้าใช่ไหมก็จะเป็นประมาณนี้เอา ผมว่า ผมจะรูปแป้งแถวๆนี้แหละนะครับท่านผู้ชม เนาะรูปแถวๆนี้ดีกว่า เอาให้เป็นชัดเอาให้มาเบิ่งกันงวดงวดนี้อย่าลืมเรื่องบางนี้เรื่องที่ที่เห็นเป็นเป็นหนึ่งหนึ่งสี่นี่นี่ ยังหนึ่งสี่ยังที่เห็นกันบางนี้ ที่เลขมันโผล่บางนี้ไหมท่านผู้ชมหนึ่งสี่สามยังหมดประมาณนี้แหละที่เคยเห็นเนาะ อ่ะเดี๋ยวขอจะรูปเป็นแถวๆนี้นะครับโอเคครับผมไปเดี๋ยวมาดูครับ อ่ะมาครับผมนะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวผมจะลูบแป้งประมาณตรงนี้เลยนะครับ อ่าจะลูบแป้งประมาณตรงนี้ นะครับสีด น้ำให้เพิ่นก่อน ขีบน้ำอบเนาะท่านผู้ชม เตรียมน้ำอบมาอย่างดีเลยนี่ โอ้หอมห่วยๆเลยท่านผู้ชมเลย หอมเขาดังเขาเลย อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวสิมารูปเบิ่งกันว่าสิเป็นขึ้นตัวใดเทียวที่ให้ตัวใด นะครับ อ่ะ โอเคท่านผู้ชมไป ฟังนะแม่เด้อ เอฟซีเพิ่นมีโชคมีลาภได้โชคได้ลาภประโลดแม่ งวดงวดนี้เพิ่น อ่า นะครับอ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยว รอบเพิ่นเรียกเรียกเพิ่นขึ้นซะก่อน นะครับ ให้แป้งมันซึมเข้า ซะก่อนนะก่อนที่ว่านะ แต่ผู้ชมซองนี่เห็นเห็นเป็นตัวใดครับ ฮะ เดี๋ยวให้น้ำมันซึมเข้ากันดีเออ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  มานี่ที่นี่คอยให้เบิ้ง ให้เบิ้งเบิ้งมือข่อยก่อน นี่ มีหยังบ่ เห็นเป็นหยังบ่มือเจ้า เห็นเป็นตัวไหน เห็นไหมครับ มีไหม ไม่มีเป็นไรอ่ะ ตามนั้นนะครับท่านผู้ชม เห็นตัวเลขก็ว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมเนาะเอากล้องข่อยนี่ไหม อืม นะครับนี่ให้ดูระยะไกลเลยเด้อ แป๊บนึงเด้อ อ่ะนะครับตามนั้นเลย ขอรูปอีกเด้อ อืม เห็นเป็นยังไงครับท่านผู้ชม ผู้ใดเห็นตัวใดก็มินมาเลยครับผม เอา ซูมออเดอร์แคปรูปออเดอร์ แคปรูปแล้วก็ซูมออเดอร์ถ้าถ้าคอยซูมปุ๊บเนี่ย มันถือว่าเห็นเต็มจอปานนี้นะ นะครับ ซูมมาเลยครับแคปรูปแล้วก็ซูมมาเลยครับ เพราะว่าแสงมันแสงจ้าไหมขอแสบตาไหมขับรถทั้งคืนเนาะ อ่าไปทำธุระมาก็ขับรถแล้วก็แสงมันจ้าตาแห้ง เออ คอยลูบแป้งจะแม่แล้วเอาแป้งมาลูบหน้าเจ้าของเราคอย แห้งๆเนี่ยงวดนี้ นะครับ เบิ่งเอาได้เลยครับผม คอยขอตัวไปเก็บของกันเด้อเบิ่งเอาได้เด้อ ครับ เป็นไงนะครับ ใครเห็นตัวไหนบ้างครับผมนะครับ ก็ให้ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ผมว่าผมจะไม่ส่องตรงจุดอื่นๆนะเด้อนะครับ เอาแค่นี้พอนะครับ เดี๋ยวส่องเยอะไม่ได้ เดี๋ยวจะกลายเป็นเลขหลายนะครับผมเนาะ อ่า ขอเซียมซี่ เซียมซี่เดี๋ยวมาหกหกสองหรือเก้าเก้าสองเด้อ ช่วงระหว่าง อ่า ช่วงระหว่างผมจะจุดธูปไหว้กล้องมันตัดนะครับ มันร้อนแรงมากๆนะครับ มันเปิดไม่ติดนะครับ เลขเซียมซีได้มาหกหกสองหรือเก้าเก้าสอง เลขธูปได้มาสองเจ็ดห้านะครับผมนะ แต่ตรงเนี้ยเนี่ย เท่าที่ผมเห็นนะ ผมจะเห็นชัดที่สุดเลยคือใบหน้าคน ตรงนี้คล้ายๆใบหน้าคน ตรงนี้จะเป็นเลขตรงนี้ชัดชัดเจนมาก ถ้าไม่ ถ้าไม่ ศูนย์เจ็ดศูนย์ หรือแปดเจ็ดศูนย์ ไม่ก็หกเจ็ดศูนย์ นี่ครับ ตามตรงนี้เลยที่ผมเห็นชัดๆนะ อ่า นะครับ ครับนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเอาเป็นประมาณนี้นะครับ ใครที่ดูไม่ทันแคปเอาเดอร์นะครับผมเนาะ แคปเอาได้เลยนะครับ ขอให้โชคดีกันสุขุสุขคนนะครับผมเนาะ ผมหนุ่มอาร์มคนเดิมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ กับภาพตรงนี้เลยนะครับ ไม่งั้นกล้องมันจะดับก่อน เดี๋ยวมันจะถ่ายไม่ติดนะครับผมเด้อนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ หนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับ มาวินชาแนล ป้าต่อยก็มีเซนต์บ่าวแพ็คชาแนล และทองแหล่คนเดิมนะครับ ขอให้โชคดีกันสุขุสุขคนเด้อนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม โชคดีครับผม สวัสดีครับ